ตอนนี้น้องๆปลา นก เป็ดห่านกาบกาบก็รอเพื่อนๆมานั่งอยู่นะครับ
การเดินทางสะดวกสบายมากครับ เพราะเป็นทางลาดยางตลอดสาย ช่วงบริเวณเขื่อนก็จะเป็นทางลาดยาง ซึ่งกำลังทำเสร็จใหม่ๆเลย ระยะทางถ้าวัดจากตัวอำเภอคอนบุรีมาถึงที่บริเวณหาดจอมทอง ก็ประมาณ 21 กิโลเมตรเท่านั้น ใช้เวลาในการขับรถประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ พอมาถึงแล้วก็จอดรถในจุดที่ให้จอด แล้วก็เดินลงไปที่ถนน อยู่ริมชายหาดได้เลย ตอนที่ผมไปคนก็ไม่เยอะนะครับ มีอยู่ประมาณ 3-4 เต็นท์ คนน่าจะประมาณสัก 30 คน แล้วก็มีเด็กๆเล่นน้ำอยู่ 2 จุด บรรยากาศเงียบสงบสวยงามครับ น้ำใสดูสิครับนี่ใสมากเลย ฉากหลังเป็นภูเขานะครับ สวยงาม น้ำเป็นสีฟ้าเหมือนสีทะเลจริงๆ มุมถ่ายรูปก็เยอะนะครับ มีจุดให้ถ่ายรูปเยอะแยะมากมาย ก็อุดหนุนอาหาร ของเล่น ของพ่อค้าแม่ค้าบริเวณโซนตลาดได้ตามสะดวกนะครับ ใครที่ยังไม่เคยมาก็อยากจะชวนมาเที่ยวนะครับ ช่วงนี้น้ำเยอะ สวยงาม จริงๆ ไม่น่าพลาดนะครับ สำหรับทะเลคอนบุรีแห่งนี้ ถือว่าสวยงามมากครับ
เป็นยังไงบ้างครับมาเที่ยวทะเลต่างประเทศวันนี้
ไปทางนู้นไม่เกิน10 โลก็จะถึงลำแชะ
อ๋อลำแชะ
ทางโน้น
อันนี้ก็คือดูไปผมนึกว่าเป็นงูเหลือมแต่ได้เขาบอกเป็นอะไรนะ
กุชชี่ค่ะ
กุชชี่ก็คืออ่างน้ำนะ
อันนั้นจากุชชี่เนาะ
อ๋อจากกุชชี่โอเคไป เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวทะเลกัน เนี่ยครับพามาดูลูกแดงๆข้างบนเห็นไหม นี่ เดี๋ยวให้ดูนะ ขยาย นั่นเนี่ย ไม่รู้ลูกอะไรครับแดงๆ นี่ แปลกจังเลย นี่ครับ <laughs> ไม่เคยเห็น สวยดีครับแปลกดี ผมยังไม่ทราบนะว่าลูกอะไร เนี่ย ใครพอทราบไหมครับว่าลูกอะไรเนี่ย
ผมชื่อแสน แสน ธรรมาวตาร